Buddha Blast สบายมาก
งั้นเริ่มกันเลยนะครับ แพร่งแรกครับ รถตุกตุกมหันตภัย ครับแพร่งแรกนะครับ เรื่องนี้น่ากลัวมากครับ มี คนนะครับ เดินอยู่ครับ เขาชื่อว่าเบรมนะครับ เขาก็เดินเดินเดินไปเรื่อยๆ เขาก็ไปเจอกับตุ๊กตุ๊กคันหนึ่งครับ คันหนึ่งนะครับ เขาถาม ผมขอ ติดรถไปเอิมผมขอติดรถไป ที่ เอิมนนทบุรีได้ป่ะครับ คนขับคนนั้นก็บอกว่า ติดรถติดรถอะไปได้ แต่ว่าต้องจ่ายตังค์ด้วย เบฟก็เลย เริ่มกลัวแล้ว ไม่มีตังค์ซะด้วย เบฟเขาก็เลย ตั้งท้องอยู่นะก็บอก พี่เห็นใจหนูหน่อย หนูตั้งท้องอยู่นะ แล้วคนขับก็ หันมาหน้าซีดๆแล้วบอกว่า โอเค เขาก็ขับไปเรื่อยๆ เจอ เจอตัวเหี้ย ตัวเหี้ย ตัวเหี้ยเดินผ่าน รถตุกตุกคันนั้นหักโค้งอย่างแรง เบฟกระเด็นออกไป คนขับชนเสา เสาไฟฟ้าล้มทับ เบฟไม่ตาย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า เสาไฟฟ้านั้น ยาวเอิมเสาไฟฟ้านั้นนะครับ ล้มไปนิดเดียวครับ ไม่ไม่ได้ล้มทับ ไม่ได้ล้มเยอะอะไรเลยครับ ล้ม ล้มแค่นิดเดียวเลยครับ เหมือนหอหอเอ็นพิซซ่าครับ อย่างนั้นแหละครับ แล้วก็ เบฟก็ จบแพร่งแรกนะครับ